ชื่อบทเธอเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะคะ อยากให้คนอ่านหรือคนที่อยู่ณที่นี้หลับตาด้วยกันจะเพราะกว่าค่ะ
เราหลับด้วย
แล้วก็คิดถึงดอยคิดถึงอากาศบนภูเขานะ ที่บ้านนะคะ ถ้าฟังอยู่ขอเชิญหลับตาไปด้วยกันนะคะ เธอเป็นของธรรมชาติ จึงหลับตาใต้ละอองฝน หลับไหลใต้อ้อมกอดดาวกระพริบ สลายตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผืนฟ้า ล้อมรวมกับราตรีอนธการ เพื่อลืมตามาก่อนรุ่งอรุณทักทายเหลี่ยมเขา ครั้นตื่นเต็มที่ หัวใจก็เต้นเป็นจังหวะเดียวกับทุ่งข้าว โยกไหว สั่นสะเทือนพื้นพิภพ เช้าแล้วเช้าเล่า เด็กสาวก้าวสู่วัยแรกแย้ม สู่วัยผู้ใหญ่ เธอโอบกอดชายหนุ่มที่หน้าเปื้อนดิน กางเกงเปื้อนฝุ่นแดง นิ้วเท้าทั้ง10ย่ำโคลนจนช้ำเขียว สู่ความด้านชากรำแดด โลกทั้งใบในท่ามกลางธรรมชาติ โอบรับการเกิดมีของแววตาคู่ใหม่ สดใสเปล่งปลั่งพลังล้นเหลือ เด็กน้อยวิ่งเล่นทั่วทุ่ง จากรุ่งอรุณหนึ่ง สู่อีกรุ่งของพรุ่งนี้ที่มีภัยคุกคาม นู่นไงแม่จ๋า ควันกองดำเต็มภูผาของหนูเลย เด็กหญิงชี้ไปที่หมอกควัน เกาะกลุ่มกองท่วมท้นปฐพี แม่เอาผ้าหม้อห้อมปิดปากปิดจมูกลูก จะทนกันได้สักกี่ฤดู ยามสวรรค์อวยพรให้เกิดฤดูเก็บเกี่ยว พ่อเริ่มถามหายาฆ่าแมลง ทั้งๆที่เกิดมาไม่เคยได้ใช้ โลกแห่งหมอกควันที่กระแทกกระทั้นให้ฝูงมนุษย์ตัวเล็กดีดดิ้นหนีตาย ใช่ เธอเป็นของธรรมชาติ แต่อาจตายตาไม่หลับด้วยน้ำมือมนุษย์ ขอบคุณค่ะ